โซเชียลแห่เปิดว่าคุณแม่ฟร้องศุภกิจหลังโผล่รายการโหนกระแส จนกลายเป็นกระแสพูดถึงชั่วข้ามคืนงานนี้ขุดโพสต์เก่าเคยลั่นไว้แบบนี้จากกรณีที่หนุ่มฟร้องศุภกิจอดีตคนรักของนักแสดงเอชุติมาเข้าร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดอ้างว่าเอชุติมายักยอกทรัพย์ไม่ยอมผ่อนค่างวดรถหรูและนำรถไปหลบซ่อน ไม่ยอมส่งมอบคืนทำให้ทางไฟแนนซ์เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน ส่วนบ้านก็ถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิตโดยวันที่ 3 กรกฎาคม 66 เอชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่อย่างแม่วันได้มาเผชิญหน้ากันในรายการโหนกระแส งานนี้ต่างฝ่ายต่างแฉกันยับแถมแม่ฟร้องยังหลุดปากพูดว่าลูกชายกับเอเลิกกันเพราะเอหมดตัวและย้ำว่าไม่ขออโหสิกรรมไม่อยากเห็นหน้าและไม่อยากได้ยินชื่อเออีก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตกรูกันเข้ามาคอมเมนต์อย่างคับคั่งพร้อมกับนำทัวร์ไปลงยังคุณแม่ของหนุ่มฟร้องในทันทีโซเชียลขุดสนั่นลั่นแม่ก็ไม่เบาล่าสุดมีการขุดเจอเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณแม่ฟร้องที่หลายคนต่างพากันเข้าไปส่องอย่างต่อเนื่อง และหากย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2565 คุณแม่ได้โพสต์ข้อความว่าแบบนี้ต้องโหนกระแสโหนกระแส โหนกระแสและในเดือนพฤศจิกายน 65 ก็ได้โพสต์ข้อความฟาดเบาๆต่อว่าหนีอะไรหนีได้ แต่จะหนีผลของการกระทำตัวเองไม่ได้กรรมที่ก่อเอาไว้มันต้องย้อนกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าพระจะลงโทษคุณอย่างหนัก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  เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแม่ฟร้องได้โพสต์คลิปที่ตัวเองเต้นพร้อมกับแคปชั่นว่า เวรกรรมมีจริงตามชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้ากรรมมันติดจรวดใครทำอะไรไว้มารับกรรมนั้นอย่างสาสม สาธุสาธุทำเอาชาวเน็ตบางส่วนแห่คอมเมนต์เปิดวาร์ปกันรัวๆเลยทีเดียว